ผู้ชมนะคะได้รู้จักกันนะคะ
ครับหนึ่งจะเป็นเด็กหญิงบุญยรัตน์จันทร์อ่อนนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ สองเด็กหญิงนภัสสรศึกษาปีที่สี่ครับ
มันไม่เป็นเหมือน octopus เหรอคะ
สามเด็กหญิงพิญญาทองหล่อนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ สี่เด็กหญิงบุญธิดาคุณสว่างนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ห้าเด็กหญิงชัชชัชชานะครับพงษ์รัศมีนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ
คนคุณครูค่ะ ขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะถ่ายภาพค่ะ
ครับคุณครูหน้าเลยครับคุณครูทุกคนเลยครับคุณครูทุกคนเลยนะครับท่านผอเชิญถ่ายรูปด้วยครับท่านผอโรงเรียนเทศบาลบ้านคำนางรวยครับ
อ่าคุณครูทุกคน ด้านข้างเลยค่ะ อ่า ท่านนายกด้านฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้เลยค่ะ มันจะได้ balance กัน
ซ้อนเข้าไปเลยครับคุณครูซ้อนเข้าไปเลยเดี๋ยวจะได้เห็นทุกคนครับ
คุณครูด้านนู้นเลยค่ะอ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะขอเชิญคุณครูอยู่ด้านบนแจกขนมเด็กๆด้วยนะคะ อยู่ด้านข้างเวทีนะคะ เดี๋ยวจะเรียกขึ้นเวที ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเทศบาลบ้านคำนางรวยอีกหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวขอเชิญท่านเฉลิมพล เอ้ยขอเชิญท่านศิริวัฒน์ที่มานะคะ รองนายก เอ้ย
เหลือโคตรเมืองครับ
<laughs> ตายแล้ว
เชิญมอบขนมให้กับเด็กๆโรงเรียนเทศบาลบ้านคำนางเป็นมามาผัดมาม่าแล้วก็ข้าวผัดต่างๆนะครับก็คือปีนี้เรารณรงค์ลดโลกร้อนนะครับอาหารเราจะได้เป็นจานจากที่เรายืมมาจากวัดนะครับท่านที่รับประทานรบกวนรับประทานเสร็จแล้วเราจะมีอ่างน้ำให้ล้างด้วยนะครับ
อ่า
สี่ครับใครที่อยู่หมายเลขเจ็ดสิบมารับจักรยานข้างหน้าได้เลยนะครับเอาหางปัดมาด้วยนะครับเอาหางปัดมาด้วยนะครับเจ็ดสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่นับหนึ่งครับ
ได้สวยก่อน
เจ็ดสิบสี่นับสองครับ
ไป
ครับมีแม่ครัวคอยบริการตักให้อยู่นะครับเชิญเลยครับเชิญเลย คอยกอดครูยอดรวยนะครับจากโรงเรียนภูวิทยาคำนะครับนำโดยท่านผอ.วรัญยูทาทองนะครับและคุณครูวิภานีปิยะกวงนะครับครูโรงเรียน
ระวังแขนหักนั่นนั่นนั่นแขนจะหักแล้ว
ภูวิทยาคำมีทั้งหมดสี่คนนะครับมี